สวัสดีค่ะนักเรียน อ่ะ อันนี้ก็ครูก็จะมาอัดให้พวกเราทุกคนนะคะ อัดวิดีโอให้สอนย้อนหลังให้นะคะ ก็คือเรื่องที่เราเรียนไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องของความเข้มข้นนะคะ ความเข้มข้นตัวนี้เราเรียนไปแล้วก็คือในเรื่องของโมลาใช่ไหมลูก โมลาก็คือโมลต่อลิตรใช่ไหมคะ พี พี เอ็ม พี พี บี นะคะ ส่วนในส่วนในล้านส่วน ส่วนในพันล้านส่วนอะไรก็ว่าไป แต่ทีนี้เราจะมาอีกอันนึงก็คือ เป็นนะคะ ร้อยละหรือ พี พี เอช นะคะ พี พี เอช ในที่เนี้ยนะ ร้อยละหรือส่วนในร้อยส่วนเนี่ยนะ ร้อยละหรือส่วนในร้อยส่วนเนี่ยนะคะ มันคือการบอกความเข้มข้นเป็นใน part ที่อยู่ในร้อยส่วนนะคะ คือมันมีความหมายก็คือเป็นทั้งหมดสามความหมายด้วยกันก็คือร้อยละโดยมวลต่อมวล อืม ตัวเนี้ยเวลาที่เราเขียนเนี่ยเราจะให้เป็น M ต่อ M นะคะ แล้วก็เป็นร้อยละโดยปริมาตรต่อปริมาตร อันเนี้ยเราจะให้เป็น V ต่อ V นะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร อันนี้เป็น M ต่อ V นะคะ อันนี้สูตรการคำนวณแบบร้อยละเนี่ยนะคะ เรามาดูด้านล่างเลยนะลูก สูตรการคำนวณของมันก็คือนะคะ ในแต่ละสมมติว่าถ้าเป็น M ต่อ M เนี่ย มันก็คือจะเป็นมวลของตัวถูกละลายนะคะ ตัวถูกละลายก็คือตัวที่มันมีปริมาณน้อยกว่า หารด้วยมวลของสารละลาย คือมวลของสารละลายเนี่ยก็คือมวลทั้งหมดนะคะ มวลของสารละลายเนี่ย มันคือการเอาโซลูตนะคะ บวกกับโซเวนต์นะคะ ก็คือเป็น solution นะ มันจะเท่ากับ solution หรือสารละลาย มวลทั้งหมด แล้วคูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ถ้าเป็น V ต่อ V ก็เหมือนกัน ตัวถูกหารทั้งหมดคูณ หนึ่งร้อย นะคะ อันนี้เป็น M ต่อ V นะคะ อันนี้เป็น M ต่อ V เช่นเดียวกันนะคะ เป็นมวลของตัวถูกละลายหารด้วยปริมาตรทั้งหมดนะคะ แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อย อ่ะ โอเค ทีนี้เราลองมาทำโจทย์กันบ้างนะคะ เราจะเริ่มที่ข้อ ห้าสิบหก ห้าสิบหก เขาบอกว่าเมื่อสารละลายกลูโคส สามสิบ กรัม ในน้ำกลั่น หนึ่งร้อย กรัม เอ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม จงหาว่าสารละลายนี้มีความเข้มข้นร้อยละโดยมวลเท่าไหร่ ก่อนอื่นเลยเราให้หาว่าสิ่งที่โจทย์ถามเขาถามอะไรนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามเขาถามอะไร ความเข้มข้นร้อยละโดยมวลนะคะ เขาถามเป็น M ต่อ M สิ่งนี้ที่ให้มาคือกลูโคส สามสิบ กรัม อันนี้คือตัวที่มันเป็น solute โอเคป่ะ ในน้ำกลั่น หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม อันนี้เป็น solvent เพราะฉะนั้นน่ะนะคะ จากที่เราพูดมาแล้วว่า solution ของเราอะหรือสารละลายของเราอะมันจะต้องเท่ากับเอา solute บวกกับ solvent อ่ะ ดังนั้น solute ของเราคือ สามสิบ solvent ของเราคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ มันจึงเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เราก็เข้าสูตรได้เลยนะคะ solution นะคะ วิธีทำ เขาให้หาเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นไปละโดยมวลต่อมวล เป็น M ต่อ M มันก็เลยเท่ากับเอา solute ตัวถูกใช่ไหมนะคะ หารด้วย solution แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อย solution ของเราคือ สามสิบ แทนค่า เอ้ย solute ของเราคือ สามสิบ นะคะ solution ของเราคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณด้วย หนึ่งร้อย อ่ะ มาได้เท่าไหร่ ได้ ห้า ถูกปะ ตัดกันบนล่าง ตัดกันต่ออันนี้ได้ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นก็จะต้องตอบว่าเป็น ยี่สิบ นั่นเอง โอเค นะคะ จบแล้วหนึ่งข้อ ตอบข้อนี้ข้อที่สี่ อ่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไป สารละลายเข้มข้นนะคะ เอช ซี แอล คือกรดไฮโดรคลอริกนะคะ เป็นกรดแก่เข้มข้น สองเปอร์เซ็นต์ โดย volume ต่อ volume นะคะ ตัวนี้เป็นปริมาตรต่อปริมาตร keyword คำนี้ เป็น V ต่อ V จำนวน สองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ อันนี้คือ solution จะมี เอช ซี แอล เข้ม เอช ซี แอล ตัวเนี้ยนะคะ ที่เข้มข้น สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เออ ครูอยากรู้ว่ามันมีปริมาตรเท่าไหร่ สิ่งที่เขาถามตรงนี้นะคะ คือเขาถามตัว solute ว่ามีเท่าไหร่ อ่ะ วิธีทำนะคะ เปอร์เซ็นต์ V ต่อ V จะต้องเท่ากับ solute คือปริมาตรตัวถูก หารด้วยปริมาตรของสารละลายคือ solution ถูกปะ แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อย solute ของเรานะคะ solute ของเราจากที่ดู solute ของเราเขาไม่ได้ให้มานะคะ เพราะฉะนั้นติดเป็นตัวแปรไว้ Solution ของเราเขาให้มาเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่เขาให้มาคือ สองร้อย ดังนั้นเราแทนค่าเป็น สองร้อย คูณด้วย หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ V ต่อ V ตรงนี้คือเป็น สอง อ่ะ เพราะฉะนั้นแทนค่านะคะ solute เลยเนี่ย มันก็เลยเท่ากับ สี่ร้อย สี่ร้อย มาได้ไง เอาอีนี่ขึ้นไปคูณนี่นะคะ ทีนี้มันคูณกันอยู่ลงมา มันก็จะต้องเป็นหารถูกไหมอ่ะ หาร หารด้วย หนึ่งร้อย ตัดกันนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีค่าเท่ากับ สี่ หน่วยเป็นอะไร ลูกบาศก์เซนติเมตร โอเค อ่ะ จบไปแล้วอีกหนึ่งข้อ มาข้อสุดท้ายของเรื่องนี้นะคะ เมื่อให้โซเดียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุดห้า โมลนะคะ เตรียมสารละลายให้มีความเข้มข้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมวลต่อปริมาตร จะได้สารละลายกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เออเขาบอกว่าเตรียมสารละลายให้มีความเข้มข้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมวลต่อปริมาตร คำนี้ อันเนี้ยเป็นเปอร์เซ็นต์ M ต่อ V นะคะ อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ M ต่อ V ทีนี้ข้อนี้เราจะทำยังไงนะคะ ข้อนี้เราจะทำได้อย่างไร ถ้าเราจะทำได้เนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่เขาบอกมาเนี่ย มันคืออะไรนะคะ เขาบอกว่าให้ตัวเนี้ยเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุดห้า โมล อันนี้คือตัวแปร N เล็ก ถูกไหมลูกนะคะ และจากสูตรเนี่ย เปอร์เซ็นต์ M ต่อ V มันคือเอา M ของ solute ถูกปะ คือมวลของตัวถูกนะคะ หารด้วย V ของสารละลาย แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อย นะ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือนะคะ เราไม่รู้ M solute เพราะว่ามันไม่ได้ให้มาจากจากโจทย์ถูกปะ V solution เราก็ไม่รู้อีก แต่ที่เรารู้คือตัวนี้ เรารู้ตัวนี้ แต่สิ่งที่มันให้มาเนี่ย เราสามารถเอาตรงเนี้ยไปหาเป็น M solute ได้ หาได้ยังไงวิธีทำไป จากสูตรที่เราเรียนมาแล้ว N เท่ากับ G หารด้วย molecular weight ถูกไหมลูก N มันคือ ศูนย์จุดห้า สิ่งที่เขาให้มา G ไม่รู้ molecular weight ของโซเดียมไฮดรอกไซด์มีค่าเท่าไหร่นะคะ อ่ะ เผื่อใครไม่รู้คิดยังไง โซเดียมคือ ยี่สิบสาม บวก สิบหก บวกด้วย หนึ่ง สิบหก คือออกซิเจน เอช หนึ่ง คือไฮโดรเจน มันก็จะต้องเท่ากับ ยี่สิบสามบวกสิบเจ็ด เป็น สี่สิบ อืม อ่ะ เราได้แล้วว่า สี่สิบ ดังนั้นเราหา สี่สิบ เอา สี่สิบ ขึ้นไปคูณ ศูนย์จุดห้า ได้เท่าไหร่เอ่ย ทุกคนมีเครื่องคิดเลขแล้วถูกไหม ครูให้ใช้เครื่องคิดเลขได้จงใช้ให้มันเป็นประโยชน์ G ของเราก็เลยต้องเท่ากับ ยี่สิบ ถูกปะ อ่ะ ทีนี้เราได้แล้วลูก เราเข้าสู่สูตรที่มันให้มาได้เลย เราจะเหลือตัวแปรที่ไม่ทราบค่าเพียงแค่ตัวแปรเดียว อ่ะ เข้า M ต่อ V เท่ากับ M solute ตัวนี้นะคะ ให้แทนเป็นตัวแปร G ได้เลย เพราะมันคือตัวแปรเดียวกัน G หารด้วยอะไรนะคะ หารด้วย V solution คือสิ่งที่เราต้องการถูกปะคูณหนึ่งร้อย M ต่อ V ให้มาไหม M ต่อ V ให้มาไหม M ต่อ V ให้มาคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แทนค่าไปตรงนี้ อ่ะ สามสิบ G หาได้คือ ยี่สิบ หารด้วย V solution คูณด้วย หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้น V solution ของเรา ก็จะต้องเท่ากับนะคะ ยี่สิบ คูณ หนึ่งร้อย หารด้วยอะไรลูก หารด้วย สามสิบ ถูกไหม ยี่สิบ คูณ หนึ่งร้อย หารด้วย สามสิบ เท่ากับเท่าไหร่ กดเครื่องคิดเลขเลย มันก็คือเป็น หกสิบหกจุดหกเจ็ด V หน่วยมันคือปริมาตร เพราะฉะนั้นหน่วยมันจะเป็น ซี เอ็ม กำลังสาม อ่ะ ใช่ไหม มีคำตอบไหม อ่ะ มีข้อนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปว่าด้วยอีกเรื่องนึงนะคะ